แต่ของลิกสวยว่ะ
ไหนคันไหนอะ
อันเนี้ย
นี่เส้นทางสำหรับวันที่ที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นวันแข่งทีม คลิปนี้เสียงน่าจะดังกว่าคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วเสียงเบาไปหน่อย โอเคมาเริ่มกันเลย อันนี้จะเป็นเส้นทางที่แข่งทีมนะฮะ วันที่แข่งทีมจะโหดมากนะฮะ เหมือนเดิมฮะ ใครตีลังกาได้ แอดมินแจกครับ นี่ครับ ตรงนี้ต้องระวังนะฮะ ถ้าหลุดข้ามไปต้องรีบกลับมานะครับ รัดไม่ได้นะจ๊ะ เรียบร้อย อ้าวตายแป๊บหนึ่ง สัตว์ <laughs> โอเค เกิดทีเดิม ขออนุญาตผิดพลาดทางเทคนิค ตูด โอเค ต่อแล้ว <laughs> สำหรับวันที่แข่งทีมนะฮะ วันที่สิบเอ็ด เส้นทางก็จะเป็นตามเมื่อกี้ ก็ขอให้สนุกครับผม